สวัสดีครับ มาอยู่กันในเกม Miraibo Go กับผมตั้มโอเว่นนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ บั๊กใช้ไม่ได้แล้วเรามีอะไรทำกันอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมเอ๊ะบางคนใช้บั๊กแล้วจนติดนิสัยไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลิกบั๊กกันเถอะนะฮะ แล้วเรามาเล่นเกมนี้กันอย่างมีความสุขดีกว่านะฮะ <laughs> สำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ การที่พวกเราเนี่ยจะไปหาดินปืน หาจากไหน บางคนต้องการดินปืนไปทำกระสุนปืนอย่างเงี้ย ดินปืนนั่นก็คือไอ้ตัวเนี้ย บางคนไม่รู้ว่าดินปืนเนี่ยไปหาจากไหนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปหาเลย แล้วอีกอันนึงนะฮะนั่นก็คือการหาน้ำผึ้ง การหาน้ำผึ้งอันเนี้ย ไปหาจากไหนบางคนต้องการน้ำผึ้งไปทำเค้กอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้สถานที่ว่าเอ้ยต้องไปหาจากไหนวะ และอย่างที่สามบางคนอันนี้ยังไม่รู้เลย เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้เลยนะฮะผมก็เพิ่งรู้วันนี้นั่นเอง เพราะว่ากดผิดนะฮะ นั่นก็คือการลูบหัว ลูบหัว monster มันลูบยังไง บางคนต้องการลูบหัวเพราะว่ามันมี quest นะฮะ บางคนไม่รู้ว่าลูบยังไงเล่นใน พี ซี ไม่รู้ลูบยังไง มันไม่เห็นมีปุ่มให้กดเลย เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะฮะ และท้ายคลิปในวันนี้ก็มี item code มาเพิ่มให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ยาวๆไปเลยนะวันนี้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะ ก็อย่าลืมนะกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครใจดีก็กดแชร์กันด้วยนะ จะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ เมื่อมี trick อะไรเล็กๆน้อยๆ หรือมี trick อะไรดีๆ ที่ผมจะมาบอกกันในภายหลัง มี item code จะมาบอกกันในภายหลัง ผมจะได้ ทำคลิปตามออกมาให้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะ สำหรับในวันนี้เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย อันดับแรกนะที่เราจะต้องทำกันในวันนี้นั่นก็คือวิธีการหาดินปืน บางคนเนี่ยต้องใช้ดินปืนกันจำนวนมหาศาลเพื่อเอาไปยิงบอสอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนจะต้องไปนั่งขุด ซึ่งมันเสียเวลานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำที่ที่เราจะต้องไปตีนั่นก็คือไก่นะฮะ ไปตีไก่กันดีกว่านะ เราจะไปทำร้ายร่างกายสัตว์กันนะฮะ นั่นก็คือ ชื่อว่าไก่พิโรธอันดับที่ สี่สิบเก้า นี้นะฮะ เราก็สามารถดูได้เลยว่าเราจะไปตีมันที่ไหน ตัวนี้มันจะ drop ดินปืนนะฮะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ของทะเลทราย แล้วก็อยู่ตรงนี้นี่ของ map เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูซูมออกนะฮะ มันจะอยู่ประมาณนี้ เราก็ไปตีได้เลยว่าไปที่ชายฝั่งทรายขาวเนี่ย แล้วก็วิ่งไปที่ไก่ อย่างแรกที่เราจะต้องมีเลยนั่นก็คือเสื้อกันความร้อนนะฮะ ไม่ว่าจะความร้อนอะไรก็แล้วแต่นี่ชุดเกราะหนังสัตว์ทนความร้อนก็ได้ หรือจะเกราะโลหะผสมทนความร้อนก็ได้ ก็ไปคราฟมา เมื่อเราอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะฮะ ไปที่แมปทรายขาวกันเลย เมื่อเรามาถึง map ไก่แล้วนะฮะ หน้าตาของน้องไก่ก็จะประมาณนี้ ข้อควรระวังของการตีน้องไก่นี้ก็คือ อย่าเข้าไปใกล้มันนะฮะ อุ้ยอะไร โอ้ เพราะว่า map นี้เนี่ย มันตี auto นะฮะ เดี๋ยวขอหลบแป๊บหนึ่ง อย่าเข้าไปใกล้ไก่นะ เพราะว่าไก่เนี่ยมันจะมีอยู่ skill นั่นก็คือ skill ระเบิดตัว พยายามปิดมอนให้ไวนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าปิดไม่ไว เราจะโดนอาจจะโดนมอนระเบิดเนี่ยแบบประมาณนี้นะ มันจะแวบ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 มาหาเรา พยายามอย่าโดน skill นี้นะ ไม่ว่าคุณจะเอามอนไปยืนรับเองหรือว่าคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่มันแรงมากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าเข้าไปใกล้มัน และไก่มันก็จะ drop ดินปืนมาให้ดูนะฮะ นี่เราก็จะได้ดินปืนมาแล้ว แบบไม่ต้องไปตี craft ก้อนหินที่อยู่ในทะเลทรายเลย โอ้ไปยืนบางคนไปยืนเคาะก้อนหินอยู่นะฮะ นี่ก็คือวิธีการหาดินปืนนั่นเอง อย่างที่สองที่เราจะมาทำกันในวันนี้นั่นก็คือการหาน้ำผึ้ง บางคนจะเอาน้ำผึ้งไปทำเค้กอย่างเงี้ย มันจะต้องใช้น้ำผึ้ง บางคนจะเอาเค้กไปผสมสัตว์อย่างเงี้ย ต้องใช้น้ำผึ้ง ต้องใช้ไข่ ต้องใช้นมที่มีปัญหากัน แต่ไข่กับนมเนี่ย ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดยังไม่รู้เดี๋ยวเอามาบอกกันเลยแล้วกัน อย่างแรกที่เราจะต้องมีนั่นก็คือเปิดฟาร์มปศุสัตว์นะฮะ นั่นก็คือการ craft level หก ใช่ไหม นี่เปิดเทคโนโลยีเลเวลหกออกมานะฮะ นั่นก็คือฟาร์มปศุสัตว์ เมื่อเราสร้างออกมาแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยให้เราไปจับนะ ไปจับน้องมา ที่เราจะต้องมีนะ นั่นก็คือน้องตัวนี้นะ อันดับที่ยี่สิบแปด น้องต้นนี้จะอยู่แถวแถวตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู จะอยู่แถวแถวนี้เลย map จะอยู่ประมาณนี้นะ เราก็ไปจับมาได้ จะอยู่แถวแถวป่าโครงกระดูก ถ้าเกิดใครที่ต้องการน้ำผึ้งก็ต้องวิ่งมาแถวๆนี้นะฮะ แล้วก็ไปจับมาได้เลย น้องจะชื่อว่าเทพปีกหิ่งห้อย เราก็เอาน้องเนี่ยมาอยู่ในมิล่าในจุดยืน จุดเอามายืนในบ้านเราไว้ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการหาไข่หานมเพิ่ม เราก็เอาเป็ดตัวนี้นะฮะ นี่เป็ดตูตูก็น่าจะรู้จักกันทุกคนแหละ แล้วอีกอย่างอีกอันนึงก็คือวัว วัวก็คือวัวต้นวัวอ่อนนะ อันนี้สองตัวนี้จะเพิ่มการ drop เอ่อของไข่แล้วก็นม ส่วนน้ำผึ้งเราจะต้องเอาตัวนี้มายืนในบ้านเอาไว้ เพียงแค่นี้นะ เราก็รอเอาน้ำผึ้งไข่แล้วก็นม บางคนบอกว่าอ้าวแล้วมันไปอยู่ในไหนล่ะ บางคนเอามาไว้แล้ว มันไม่เห็นมีเลย มันจะอยู่ในนี่นะในถาดอาหารนะ มันจะ drop อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นก็มาเอาไปได้นะฮะ เอาไปทำได้ไปทำเค้ก นั่นก็คือวิธีการหาน้ำผึ้งของวันนี้นะฮะ ก็ทำประมาณนี้ และอย่างต่อไปของในวันนี้นะฮะ นั่นก็คือการลูบหัว monster มันลูบยังไง บางคนยังไม่รู้เลยนะ เพราะว่าการลูบหัว monster เนี่ย มันจะเพิ่มค่าความสนิทให้นะฮะ นั่นก็คืออย่างเช่น ผมจะเพิ่มค่าความสนิทให้กับตัวเหยี่ยว เหยี่ยวพายุข้างตัวเนี้ย มันจะมี quest อยู่นะฮะ นั่นก็คือกดไปที่ตรงนี้ค่าความสำเร็จเนี่ยมันจะเพิ่มหัวใจให้ตามลำดับนะ มันจะมี quest อยู่ก็คือลูบหัวเหยี่ยวพายุคลั่ง ยี่สิบ ครั้ง ซึ่ง quest เนี่ยมันจะมีทุกตัวนะฮะ เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน วิธีการลูบหัวทำยังไงล่ะ เออ บางคนเล่นในโทรศัพท์นะฮะ มันจะขึ้นเมนูแบบเนี้ย คือรูปขึ้นเมนูคนโบกมือแบบเนี้ย นี่มันจะประมาณนี้ให้เรากดไปที่กอดนะฮะ นี่ของในโทรศัพท์มันจะอยู่ข้างๆปุ่ม ข้างๆปุ่มอาวุธตรงนี้แหละ จะอยู่แถวๆนี้นะฮะ ส่วนของ พี ซี เนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ กดเลขห้าในแป้นพิมพ์ปึ๊บ มันก็จะลูบหัวให้แล้วนะฮะ นี่ มันก็จะลูบหัวให้อ่ะไปดูนะฮะว่ามันเพิ่มไหม เดี๋ยวพายุข้างปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะฮะ มันก็จะเพิ่มมาเป็นหกทับยี่สิบได้เหมือนกัน นี่คือวิธีการลูบหัวนั่นเอง ลูบหัว monster บางคนยังไม่รู้เลยนะฮะ รวมแม้กระทั่งผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะ ด้วยการกดผิดไปโดน ก็เลย เออ อาจจะมีคนไม่รู้เหมือนผมก็ได้มาบอกกันในวันนี้นะฮะ และอย่างสุดท้ายในวันนี้นะ นั่นก็คือ item code item code เนี่ย หลายๆคนนะฮะ ก็อาจจะยังไม่ได้กรอก ก็วันนี้ก็จะเอาไปอีกหนึ่งโค้ดแล้วกันนะ ผมมีมาเพิ่มแค่หนึ่งโค้ดนะ ส่วนใครที่ตกหล่นตรงไหนเนี่ย ก็ดูใต้ description ได้นะฮะ ทั้งหมดผมจะเอาไปใส่ใต้ description ยกเว้นโค้ดใหม่ ที่ผมจะให้ในวันนี้ผมจะไม่เอาไปใส่ใต้ description นะฮะ ก็ดูให้จบกันด้วยนะ <laughs> แต่สิ่งที่เราจะต้องมีในการกรอก item code มันก็มีเหมือนกันนะ นั่นก็คือนิ้วของเรา เราจะต้องมีน้ำใจนะฮะ กดติดตามให้กันสักนิดนึงนะ ไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อ่ะ เมื่อเราพร้อมแล้วไปกรอก item code กันดีกว่า กดตัว I นะ ถ้าเกิดใครเล่นใน พี ซี นะ กดตัว I ได้ หรือไม่ก็อยู่ทางซ้ายของจอนะ ใครเล่นในมือถือจะอยู่ทางซ้าย จะเป็นหมุดตรงเนี้ย ให้เรากด อ่ะ พอกดเข้าไปก็แลกรหัส ซี ดี เค แล้วเราก็ป้อน item code เข้าไป สำหรับ item code ในวันนี้นะ นั่นก็คืออลูมิไลท์นะฮะ ก็คืออะไรไม่รู้ <laughs> เอ็ม อาร์ หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง นะฮะ ก็อันนี้เอาไปกรอกกันได้ อันนี้ผมกรอกไปแล้วนะ สำหรับ item code ในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ ใครที่ตกหล่นตรงไหนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ก็เอาไปกรอกได้นะฮะ มีเยอะแยะมากมายเลย ผมบอกไม่หวัดไม่ไหวแล้วเนี่ย สำหรับในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะฮะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้กันด้วยนะ ใครที่สงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมจะได้เอามาทำคลิปบอกต่อๆกันไป แต่ว่าบั๊กในเกมเนี้ยก็โดนแก้ไปแล้วนะฮะ อันนี้ใครที่ยังติดปัญหาอยู่ว่า เอ้าทำไมบั๊กไม่ติด มันแก้ไปแล้วนะ มันทำไม่ได้แล้วนะ สำหรับในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะ กดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งให้กันด้วย ใครที่ใจดีมากๆก็กดแชร์กันด้วยนะ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว ปิ้ว